การสมัคร Youtube นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Youtube นะคะ แล้วก็ ไปที่สร้างบัญชีผู้ใช้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็กรอกอีเมลของคุณเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่รหัสผ่านค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่วันเกิดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ พิมพ์อักขระที่คุณเห็น ลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็อ่านอ่านข้อกำหนด ของบริการนะคะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วถ้าต้องการยอมรับก็ ยอมรับ แล้วก็ รหัสผ่านนะคะ เรียกไม่ต้องจำนะคะ ค่ะ ก็สมัครเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ เมื่ออัปโหลดเสร็จเมื่อ ทำการสมัครเสร็จนะคะ ก็มาทำการ อัปโหลดนะคะ แล้วก็ไปเลือก ไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะโหลดมานะคะ จากคอมของเรานะคะ ค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็ Open นะคะ ก็รอให้ไฟล์อัปโหลดนะคะ จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ